พระพิฆเนศปางที่ 6 เหรัมพะ ปางพระพิฆเนศผู้ทรงพลังและไม่เหมือนใคร จุดเด่นคือ เศียรช้าง5เศียร 4เศียรคุ้มครองทั้ง4ทิศ และอีก1เศียรอยู่เหนือสุด หันขึ้นเบื้องบน แทนปัญญาที่ครอบคลุมโลกและสวรรค์ พระองค์ประทับบนสิงห์ แสดงถึงความกล้าหาญและชัยชนะ ในพระหัตถ์ถือบ่วงบาศ งา พวงลูกประคำ ขวานสามหัว และขนมโมโทกะ พร้อมพระหัตถ์ประทานพรและประทานอภัย สื่อถึงการเปิดทางสู่ความสำเร็จ และโอกาสเริ่มต้นใหม่ ปางนี้เหมาะกับการขอพร เรื่องพลังใจ ภาวะผู้นำ และการฝ่าฟันอุปสรรคใหญ่ การบูชาทำได้ง่ายๆ จัดดอกไม้สีเหลืองหรือแดง น้ำสะอาดและขนมหวาน ตั้งจิตให้สงบแล้วสวดว่า โอมเหรัมพะคณปตินะมะหะ จำนวน 9 หรือ 108 จบ ขอให้ปางเหรัมพะคุ้มครองคุณทั้งสี่ทิศ เติมความกล้าหาญและนำพาสู่ความสำเร็จ